จังหวัดร้อยเอ็ดครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับที่ผมแย่ที่ผมแซวแปดแสนเล็กนี่คือก็ถือว่าเป็นน้องรักคนหนึ่งเลย นะครับ ก็เห็นกันมาตั้งแต่ตั้งแต่ใจใจมดนะฮะแปดแสนเล็กนี่เป็นนักมวยที่ใจมดมากไปต่อยราชดำเนินนั้นตอนสมัยนั้นคุณพ่อพาไปแล้วก็ลำน้ำมูลเล็กสอสุมาลีพาไปโดนนิดเดินหน่อยนี่หาที่นอนอย่างเดียว หลังๆมานะครับเด็กคนนี้มีพัฒนาการกลายเป็นมวยหัวใจใหญ่แล้วก็ชกสนุกดุเดือดถูกใจคนดูมากครับแล้วก็กลายเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาเลย
คือปรับ ปรับสไตล์ใหม่นะครับหลังจากที่ผ่านชีวิตที่เป็นเด็กมาแล้ว
ครับ อ่านั่นแหละครับก็นี่ครับคือพัฒนาการของเขาแล้ววันนี้จะเป็นบทพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งครับเจอกับก้องอ่า ก้องนภาศรีมงคลนี้ยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนครับ ดูฮะพอถอดเสื้อออกมานี่หัวนมนี่ชูเลยนะครับเพราะว่าหนาว <laughs>
เราได้ดูมวยดีนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมกันฝ่าฟันจนกระทั่งมีวันนี้ คือได้ทั้งบุญนะครับแล้วก็ได้ทั้งความสนุก ถูกใจแฟนๆพี่น้องประชาชนครับ
ใช่ครับ เพราะว่ากว่าจะได้มวยแต่ละแต่ละตัวนะครับเขามวยเขาเรียกเป็นตัวนะนะครับภาษาพูดบางบางบางภาษานะครับ ก็กว่าจะได้มาอ้าวดูฮะอ้าวเพราะฉะนั้นบนเวทีก่อนค่อยว่ากันนะครับเนี่ยครับ
ใส่กันแล้วครับ
หนาวนักใช่ไหมหนาวนักใช่ไหมต่อยต่อยให้มันหายหนาวหน่อยสิมามาแลกกันไปเลยครับ
แม่อย่างที่บอกไว้ครับ สนุกแน่ครับเขาพูดไว้
อืม
ก่อน ก่อนไหว้ครูซะด้วยนะครับ
ครับ คือรับปากกับแฟนมวยแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่สนุกนี่ถ้า คือถ้าเกิดสนุกบนเวทีนี่โดนอาวุธแค่ของก้องนภาคนเดียวถ้าเกิดไม่สนุกนี่โอ้โหนี่นั่งอยู่เพียบเลย
ข้างล่าง
ข้างล่างเพียบเลย
เป็นสิบเลย
เออเพราะฉะนั้นต้องต่อยให้สนุก เออ ไม่ได้ต่อยดุดันอย่างเดียวนะครับมีเหลี่ยมตัวด้วยครับหมัดขวาครับแปดแสนเล็กหน้าสายไปวืดนะครับโดนขวา
นี่นักลงทุนครับ นักลงทุนตัวตัวเอเลยครับสำหรับแปดแสนเล็ก ต่อยกับใครไม่มีครับถอย ถอยไม่เป็นครับ นี่ครับ
โอ้แม่ถ้าเกิดแลกแบบนี้นี่มันนะครับคือมวยจะสนุกไม่สนุกคู่ต่อสู้ต้องมีอารมณ์ร่วมนะครับ ถ้าเกิดคู่ต่อสู้มาแลกด้วยก็แหม พี่น้องเอ้ยนะฮะมันหยดติ่งนะครับสุดติ่งกระดิ่งแมวแหละครับ
นี่เป็นยกแรกครับหนังตัวอย่างนะครับ แต่เชื่อว่าท่านผู้ชมที่ ชมการถ่ายทอดสดถ่ายทอดสดของโกโซเชียลแล้วก็ที่นี่จะได้ดูของดีครับ
อืม โอ้ย
อ่าอ่าเปิดหน้าท้าดวลเลยครับเปิดหน้าท้าดวลเลยครับพยักหน้าให้ให้อีกต่างหากครับ
โอ้โห อายุกระดูกประสบการณ์นี่พอกันนะครับแฟนมวยครับ แต่ว่ายังไม่เคยชกกันมาก่อนครับแหม่หมัดขวานี่ไม่โดนครับ ในยังไม่ตีครับเอาเหน็บไปทีนึงครับก้องนภา
ทันกันนะครับดู ยกแรกนี่ เน้นที่หมัดทั้งคู่ครับมีเขี่ยล่างเล็กน้อย โอ้โหตั้งศอกปักลงไปครับ ขีบแล้วตี
โอ้ยแทง
โดนสวนครับ
ครับเนี่ยครับแทงจิกที่หน้าขาครับก้องนภาก็สวนนะครับกดแขนเอาไว้ครับ กดแขนเอาไว้และก็กรรมการแยกออกมาครับ
ผลงานดีนะครับ เชื่อว่า มวยคู่นี้แก้หนาวได้ครับเพราะว่ามันตื่นเต้นนะครับ ดูครับ ดวลกันหมัดต่อหมัดครับ คุณต่อยผมผมต่อยคุณครับคุณเตะผมผมเตะคุณครับ อ่าหมัดต่อหมัดครับแลกกัน
โอ้โห
อ้าวใครหล่นครับใครหล่น
โอ้โห
พยักหน้าเอาอีกครับขออีกครับ
อ่าเตะขาไปก่อนครับ บวกหมัดขวาเหมือนกันครับก้องนภาครับแม่เด็กมหาสารคามครับน้ำไม่ต้องครับเอากำปั้นไปครับหมัดขวาครับแลกหมัดกันครับ มาหมัดขวาครับเจอหมัดขวาคืน โอ้โหจวดจวดครับหรือว่าจะดวลอาวุธอะไรครับหมัดขวาครับ เนี่ยครับขาดวลชวนปะทะครับงัดศอกซ้ายเอาหมัดขวาเบือดไป โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ถอยอย่างเดียวนะครับก้องก้องนภาโอ้ยนี่ครับแลกหมัดครับโอ้โดนหมัดหนึ่งสองสามครับโอ้โหมาเป็นพายุเลยครับ
นับไม่ทันครับ แปดแสนเล็กต่อยชุดนี้นับไม่ทันเลยครับรวมแล้วไม่ทราบว่ากี่หมัด
อืม เดินต่อนะครับ เดินต่อครับหมัดขวาครับ เตะขาไปก่อนครับ จะได้หนีไม่ออกครับหมัดหนึ่งสองอีกแล้วครับ หมัดขวาครับโอ้โหดูครับเปิดหน้าเปิดหน้าเดินต่อยเลยครับดูครับหมัดขวาครับ หมัดขวาที่คอมไรครับ ข้ามข้ามแล้วก็สับศอก
ไม่ใช่โกรธนะครับ นี่ไม่ใช่โกรธครับต่อยแบบธรรมชาติครับ ไม่ได้โกรธกันมานะครับ
เดินต่อยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับเปิดหน้าเดินเลยนะครับโอ้โหคือไม่เองก็ฆ่าแหละครับนี่คือสไตล์ของเขาเลยครับ นั่งตีเข่าซ้ายได้ทีหนึ่งครับก้องนภาครับกรรมการแยกออกมา
นี่เป็นจุดขายเลยครับ แปดแสนเล็ก สไตล์ของเขาทำแบบนี้นะครับแต่ว่าเรียกว่าเป็นนักลงทุนที่ไม่ได้เผื่ออนาคตไว้ไม่รู้ไม่ทราบว่าปลายๆจะหมดหรือไม่หมดนะครับแต่ว่าขอใส่ก่อน นะครับเหน็บนะครับตีด้วยเข่าครับเหน็บไป อ่าแยกออกมาหาจังหวะต่อยกันใหม่ครับ เดินต่อ ยังไม่มีใครบอบช้ำครับ เหนียวก็เหนียวเจอเหนียวครับ หมัดหมัด สวนกันครับ อ่า จังหวะ อยู่ใกล้กันก็เหน็บเหน็บกันไปก่อนครับเดี๋ยวก็หาเรื่องหาจังหวะต่อยกันใหม่ ปักหลักใหม่ครับปักหลักใหม่แล้วก็เริ่มใหม่ครับ อ่าหันมาเล่นแข่งแล้ว หันมาเอาต่อยหมัดเตะขา
อ่ะ อ่า
อ้าวเตะขาอ้าวอ้าวเดี๋ยวยุ่ง เดี๋ยวยุ่งก้องนภาขาซ้ายไปแล้วครับ
โอ้ โอ้โห
สุดท้ายสงสัยจะเป็นหมัดซ้ายหรือเปล่าครับ
ครับผม
โดนขาก่อนนะครับ แม่เชือดเลยครับดูครับ ไอ้หมัดตะลุงพุกไปขอโทษก่อนครับ
โอ้ วันนี้มาแบบดุดันเลยครับ
เดี๋ยวคงมีช็อตเด็ดให้ดูครับ บางท่านอาจจะไม่เห็นไม่ทันดูนะครับ มันจบเร็วครับ ยกครึ่งเองครับยกที่สองนี่ครึ่งยกละ
ปรบมือหน่อยครับเขา
เตะครับเตะขาครับ โอ้เตะขาครับจบที่เตะขาก่อนนะครับ นี่ครับปวดไปสองทีครับ ต่อยหมัดเตะขาหนึ่งแล้วครับ สองครับหนึ่งก็ลงแล้วครับ